ประวัติ บิว จักรพันธ์ พุทธา บิว จักรพันธ์ พุทธา เกิดวันที่ 4 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2537 จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนดาราสมุทรศรีราชา ระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ผลงานล่าสุดคือซีรีส์วายชื่อดัง KinnPorsche The Series ปัจจุบันมีแฟนคลับที่รักมากมาย อย่างวันเกิดล่าสุดแฟนๆอวยพรฉลองวันเกิดจนแฮชแท็กติดเทรนด์ทวิตเตอร์ ด้านชีวิตในวงการบันเทิง บิว จักรพันธ์ เริ่มต้นจากเข้าร่วมรายการ Cute Boy Thailand ด้วยความน่ารักสไตล์โอปป้าทำให้บิวเป็นที่สนใจไม่น้อย หลังจากนั้นมีผลงานในวงการบันเทิงมากขึ้น ทั้งงานแสดง งานเพลง รวมถึงมิวสิกวิดีโอ ผลงานล่าสุดคือซีรีส์วายชื่อดัง KinnPorsche The Series ปัจจุบันเป็นนักแสดงสังกัด Be On Cloud ด้านชีวิตส่วนตัว บิว จักรพันธ์ หนุ่มอารมณ์ดี ที่มีเอกลักษณ์คือเวลายิ้ม ตาจะเป็นสระอิ ด้วยความเป็นคนอัธยาศัยดี friendly ทำให้ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆและยังเหนียวแน่นส่งพลังรักให้แฟนคลับอยู่เรื่อยๆทางโซเชียล เรียกว่าเป็นคนใส่ใจทุกๆคนมากๆ
คำนี้ ที่มี แต่ความหมาย มันเขินอายเมื่อมันได้ยิน